เวลามีชีวิตว่ายวุ่นทำบุญทำกุศลให้คงมั่นดับขันเราจะไปไหนกันขึ้นสวรรค์หรือนรกให้เลือกเอา
เกิดมาต้องตายใครจะค้ำฟ้า วัฏสังขารายามัวเมา บารมีนั้นมีไม่นานเนา ถูกเผาแล้วได้อะไรไป
เป็นบทเพลงธรรมะที่มอบทั้งความบันเทิงและสอนใจนะคะเพลงนี้กรรมเพลงนี้ใช้ขับร้องอาลัยลักษณ์แด่ครูสุรินทร์ ภาคศิริในช่วงสำคัญวันพระราชทานเพลิงศพครูสุรินทร์ ภาคศิริเมื่อวันเสาร์ที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมาครั้งนี้ศิษย์หญิงสิรินทานิยากรจับไมค์ทั้งน้ำตาค่ะร้องคู่อาสุมิตรแทนแม่ชียุพินแพรทองคู่ขวัญในตำนานซึ่งแม่ชียุพินท่านก็มาร่วมงานด้วยนะคะเดินทางไกลมาจากจังหวัดสิงห์บุรียอมรับว่าเสียใจมากแต่เมื่อเข้าสู่ทางธรรมได้นานถึง 25 ปีจึงเข้าใจการจากลาเป็นอย่างดีค่ะตอนนี้แม่ชียุพินท่านอายุ 75 ปีแล้วค่ะคุณผู้ชมมีเจ็บป่วยบ้างเพราะอุบัติเหตุลื่นล้มนะคะ ต้องบอกว่าทิ้งวงการบันเทิงไว้เบื้องหลังมานานก็จริงแต่แม่ชีไม่เคยทิ้งมิตรสหายค่ะท่านยังติดต่อพูดคุยกับคุณอาสุมิตรตลอดทางโทรศัพท์นะคะซึ่งคุณอาก็เป็นคนส่งข่าวเรื่องที่ครูจากไปนี่จึงเป็นการกลับมาเจอหน้ากันในรอบหลายสิบปีเลยค่ะ
ก่อนเมื่อตอนถึงวันสิ้น
มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนะเพราะว่าคนเราเกิดมาต้องตายทุกคนน่ะ เหมือนที่พี่ตุเรงจะแต่งไว้นะ เกิดมาต้องตายใครจะค้ำฟ้าเนาะ วัฏสังขารายมมัวเมาบารมีนั้นมีไม่นานเนาถูกเผาแล้วได้อะไรไปเพราะฉะนั้นเราอยู่เราก็ทำแต่ความดี นะมุ่งมั่นทำในความดีถึงแม้เราจะอยู่ในวงการเราก็ทำได้ ด้วยการช่วยเหลือคนก็ดีทำบุญกับช่วยเหลือกับคนที่ไม่มีจะกินซึ่งนักร้องทำอยู่แล้วนะตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นนักร้องดังขึ้นมาได้ด้วยบารมีของคุณครูจากเพลง แล้วก็บารมีของแม่ชียุพินแพรทอง ซึ่งในยุคนั้นก็เป็นนักร้องดังมาก แล้วก็ทำให้ผมซึ่งเป็นแขกคนหนึ่งโนเนม ก็สามารถเกิดขึ้นมาเป็นชั้นแนวหน้าของวงการเพลงไทยลูกทุ่ง
เพราะไม่ได้เจอเลยแต่ว่าคุยทางโทรศัพท์
ไม่เจอกันแต่คุยกันทุกวันทางโทรศัพท์
ทางไลน์ทางอะไรเนี่ยจะคุยกันอยู่ประจำ
ครับ มีอะไรไม่สบายใจก็จะโทรปรึกษาแม่ชีในฐานะที่เป็นนักบวชคนหนึ่ง
พ่อผู้เอ๋ยลาเด่นหินเด่นยาลาใส่เออ เคยอยู่ จากผู้พี่น้องหลานลอยอย่าอ่อนเยาว์ให้น้อง พ่อผู้จากผู้เจ้าให้ไปสู่เวหา ไปสวรรค์ไปเทวเทพธิดาอยู่เทพธิดาอยู่ถึงฟ้า อีกองน้ำนัก เตตุ้มเตเตละมังวันเตเตตุ้มเตเตละมังวันเตเต
ศิษย์เอกอีกคนที่เดินทางมาไกลคนเดียวเลยนะคะมาจากอีสานเพื่อร่วมงานสำคัญก็คือท่านนี้ค่ะคุณแม่อังคนางคุณชัยครั้งนี้ขอใช้เสียงที่ครูชื่นชมเล่าลำกลอนถึงความผูกพันที่ยาวนานตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกับครูสุรินทร์เลยค่ะตอนนั้นครูไปตามหานางเอกหมอลำเสียงดีถึงขอนแก่นนะคะเพื่อมาร้องมาเล่นในภาพยนตร์บัวลำพูและคุณแม่อังคนางยังร้องเพลงดังขึ้นหิ้งของครูเป็นครั้งสุดท้ายด้วยเป็นการส่งครูก็คืออีสานลำเพลินนะคะตอกย้ำถึงคุณูปการที่ครูสุรินทร์ท่านปูทางให้เกิดเพลงลูกทุ่งอีสานในเมืองไทยซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากกว่าจะผลักดันให้ทั้งเพลงแล้วก็นักร้องอีสานมีพื้นที่แล้วก็เป็นที่ยอมรับของสังคมไทยด้วยค่ะ
จำคำที่ท่านว่าเคยไปตามหาอังคนางมาแสดงในหนังได้ยินว่ามีชื่อเสียง อุบลพัฒนาท่านก็ตามไปถึงเมืองขอนแก่นแม่ ท่านก็เล่าให้ฟังแล้วก็ ต่อจากนั้นมาถึงได้เรียกว่าลูกทุ่งหมอลำคนรู้จักว่าลูกทุ่งหมอลำแม่ก็เลยแต่งเป็นกลอนแล้วก็อะไรค่ะ ก็ประมาณไม่นานนะคะก็ขอบคุณท่านที่มีเกียรติด้วยที่มาร่วมงานพระราชทานเพลิงของท่านพ่อครูนะคะคือเพลงอีสานลำเพลินเนี่ยนะคะมาจากอเมริกามาจากต่างประเทศมาจาก ญี่ปุ่นค่ะเอเชียเราเนี่ยนะคะเขาจะตามหาคุณอังคนางเป็นคนร้องและใครเป็นผู้แต่งทำไมแต่งเพราะจะแล้วก็ตามหาท่านอาจารย์สุรินทร์ก็ไปญี่ปุ่นเหมือนกันเขาเชิญไปค่ะเชิญแม่ไปเหมือนกันนะคะค่ะ
บทเพลงยอดนิยมจากปลายปากกาของครูสุรินทร์แว่วดังตามสายลมนะคะเพื่อส่งครูสู่สุคติและแทนคำขอบคุณของลูกศิษย์ลูกหาที่มีชื่อมีเงินเลี้ยงครอบครัวได้ก็ล้วนมาจากความเฉียบแหลมด้านการประพันธ์ของครูทั้งนั้นค่ะอย่างเพลงนี้หนาวลมที่เรนูบรรเลงด้วยฝีมือแอคคอเดียนครูแหลมทองบัวไทยแฟนรายการสารพันลั่นทุ่งบางเขนจำได้ดีนะคะตัวแทนของ SC Band ด้วยค่ะ และนี่ล่ะค่ะเดี่ยวขลุ่ยน้ำเต้าในเพลงตะวันขึ้นที่โขงเจียมนะคะอีกหนึ่งผลงานชิ้นเอกของครูสุรินทร์ค่ะครั้งนี้บรรเลงโดยอาจารย์เทวันทรัพย์แสนยากรนะคะ ซึ่งภายในงานยังมีนักร้องจำนวนมากมาร่วมส่งบรมครูค่ะทั้งเพลินพรมแดนสอนชัยเมฆวิเชียรสุริยาฟ้าปทุมสัญญาพรนารายณ์วิไลพนมไก่โพทองพิมพาพรสิริปิยะตระกูลลาดลาวันจันเพนชุติมาเด่นชาดกพรสวรรค์ลูกพรมสนธิสมมาตรรุ่งฟ้ากุลาชัยและก็ยังมีวงการนักเขียนนักหนังสือพิมพ์นักกลอนแล้วก็อีกหลากหลายคนเบื้องหลังและเบื้องหน้าที่มาร่วมแสดงความรักและรำลึกถึงครูผู้ให้นะคะเบื้องหลังผู้หนุนวงการลูกทุ่งไทยด้วยหัวใจที่ทุ่มเทค่ะ
และพวกเราจะร่วมสืบสานงานเพลงของครู ให้อยู่บนแผ่นดินนี้ ตลอดไป พวกเราคิดถึงครูนะคะ